ว้าว เมื่อสักครู่นี้เสียง เพลงดังกระหึ่มอ๋อทำไมหายไปละ สีสี สี กลับมา เมื่อสักครู่นี้สีหายนะคะมีแต่แสงจ้าเลยมีแต่แสงตะเวนจ้า เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้สีกลับมาแล้ว เออสาดน้ำกันสนุก แต่ยายไม่เอาด้วยแล้วปีนี้ยายไม่พร้อมไม่เล่นน้องปอมก็ไม่ชอบเล่น นี่ก็ โอ้ยไม่เล่นด้วยหรอกเด้ออีหล่า ก็มีมาคอยสาดน้ำเปิดเพลงเต้นกันก็สนุกสนานนะคะ โอ้ข้างหน้าของป้านู่นนะคะ มีรถหลายคันเล่นสาดน้ำกัน ทั้งปักหลักทั้งผ่านไปผ่านมา ก็จะเห็นบรรยากาศเนาะ ป้าก็ให้คุณลุงพามาเลาะดูบรรยากาศสงกรานต์ เมื่อสุดท้ายแล้วเด้อจ้าเด้อ วันที่สิบห้ากันไอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่กันยา เมษา สิบห้าเมษายนแล้ววันสุดท้ายแล้วนะสงกรานต์ แล้วตามตามเมื่อก่อนนี้นะ ถ้าค่ำลงประมาณไม่มีแดดแล้วล่ะหกโมงถึงทุ่มหนึ่งเขาก็จะไปปักหลักเล่นกันอยู่ที่ถนน ที่อุบลเขาเรียกถนนอะไรนะถนนข้าวนั้นข้าวนี้นั่นแหละนะคะก็จะไปปักหลักเล่นอยู่ป้าเปียกก็เคยพาพี่ปอยไปเล่นตอนที่ พี่ปอยยังเล็กๆอยู่นะ ก็พาไปเล่นถนนที่เขามีน้ำนะคะไหลน้องปอมก็เคยพาไปเล่น ตอนตอนน้องปอมเล็กๆยังเคยพาไปเล่นกับอะไรนะไอ้น้องของปอนไหมกล้าปะ ก็เคยพาไปเล่นน้ำเล่น อะไรอยู่ที่ถนนต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะ อ่าถนนกลับบ้านเรานะเนี่ย เขาก็คงจะมุ่งหน้าสู่อุบลนะคะ รถที่ไปข้างหน้าเรานี้เป็นถนนมุ่งสู่อุบล ก็ถ้าไม่เป็นพี่น้อง เอ่อที่ไทยบ้านจะเข้าไปเล่นในเมืองก็คงจะเป็นที่คนในเมืองออกมาเล่นแล้วก็จะกลับบ้าน มีสองอย่างเนาะ เพราะว่าถนนที่เรากำลัง ไปนี้มุ่งตรงเข้าสู่อุบลนะคะ โอ้นึกว่ารถคันใหญ่เสียงดังมากเลย ก็จะมีรถแปลกๆ มีคนหน้าตาแปลกๆ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเป็นประจำก็คือเขาไปทำงานกันที่ต่างจังหวัดหรือที่กรุงเทพนะคะ เวลาที่กลับมาเยี่ยมบ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากันนะคะ ลูกหลานจากหมู่บ้านต่างๆนี่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่คุ้นชินคุ้นเคย เพราะว่าไม่ได้เห็นกันเป็นประจำ คือเขาไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนั่นเอง นานๆกลับมาสงกรานต์ทีปีใหม่ทีกลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อแม่นะคะ เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานญาติพี่น้องนะคะ บางคนก็เอาลูกไว้ให้ตายายเลี้ยง บางคนเขาก็ มาเยี่ยมตาเยี่ยมยาย เพราะว่าไปปักหลักอยู่ที่ในเมืองในจังหวัดอื่นอะไรแบบนี้ ไปทำงานอยู่ที่กทมก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่นู่นปักหลัก เมื่อถึงเทศกาล วันหยุดนะคะ หยุดยาวเขาก็จะกลับมาเยี่ยม บ้านมาเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ นี่ก็คือประเพณีวัฒนธรรมไทยเรา ก็นี่แหละถึงเทศกาลวันหยุดยาวก็จะกลับไปเยี่ยมบ้าน เขาบอกว่าซอยนี้ถนนนี้ ป้ายเยอะมากนะคะ ซอยที่จะเข้าบ้านป้าเปียกนี่แหละเขาบอกว่ามีป้ายประกาศเยอะมาก จริงๆ ป้าเปียกเคยเห็นคนเอาไปโพสต์ลง บอกว่าเป็นซอยที่มี ป้ายโฆษณาเยอะมากๆ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ถ่ายไม่ทันมันมีรถมาบังก่อน เออเนาะ ผ่านเข้าๆออกๆก็ไม่ได้เคยถ่ายสักทีเนาะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายป้ายโฆษณาว่าเยอะแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เป็นถนน ที่จะไปบ้านของเราทีนี้นะคะ ก็โล่งมากเลย คนก็ไปเล่นนู่นแหละ อยู่ตามแก่งตามถนนกันหมดเงียบเลยนะคะ บ้าน บ้านช่องห้องหอเงียบกันหมดเลย ไม่มี ไม่มีคนไม่มีใครเอ่ออยู่แถวๆนี้เขาหยุดเนาะ ตอนนี้เป็นโรงงานทำหนังนะคะ โรงฟอกหนัง แถวๆนี้แล้วก็เขตสามตรงนั้น คือมันเป็นวันหยุดมันก็ไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ เขาก็ไปหาเล่นสงกรานต์กัน โอ้ ดอกนี้สวยจังเลย ต้นใหญ่ๆนี่ พ่วงแสก ไม้เครือเถา ถ้ามันได้ขึ้นไปบนต้นไม้ที่ไหนมันก็ยึดครองเลย แต่ว่ามันก็ดีด้วยที่มันมีดอกสวยนะคะ มันเลื้อยไปที่ไหนออกดอกไปที่ไหนมันก็สวยงามไปหมดเลย อันนี้ไม่รู้เขายังไงเนาะ ต้นไม้ที่นี่แห้ง แห้งเหี่ยวลงไปเลยโดนไฟเนี่ย โล่งมาก โล่งมากแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีใครออกไปเล่นสงกรานต์กันหมด พุ่นเด้ ทางเข้าบ้านเฮาถนนคอนกรีตพุ่นเด้ <laughs> คอนกรีตเล็ก ซอยหน่อยซอยหน่อยพี่น้อง ดู ฟางข้าว ก็ฟาง แห้งแล้ง รอน้ำฝนนะนาแถวนี้คือรอน้ำฝนอย่างเดียว ไม่มีน้ำคลอง แห้งแล้งมาก แต่นี่ไหม ออนซ้อนอันนี้เพิ่นคืองามแต่ตา มะม่วงเพิ่นคือบ่เหี่ยวว่ะ มันก็ไม่มีรถ บ่มีน้ำหดคือเฮาซ้ำได้นี่
บ่คือกัน
ทำไมใกล้ๆกันเองทำไม ดินของเพิ่นคือดีแท้ อู้ต้นกล้วยพ่อใหญ่สางามๆก็เหี่ยวเฉาเบิดคือกันเนาะ น้ำหดบ่ทันคือกันเนาะ ถึงแล้วบ้านเรา